สวัสดีครับผมสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ออกหมายตอนเช้านะผม หมายเดิมๆเลยนะครับผม หมายแรกของปีนะครับผมสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ตัวแรกของปีเนี่ย จะเป็นช่อนหรือชะโดนะครับผมจะเล็กหรือใหญ่เดี๋ยวมาติดตามดูกันนะครับ คือหมายตอนนี้น้ำมันเริ่มลดแล้วนะผมลดไปเยอะเลยครับ เป็นหมายแถวบ้านนะผมหมายเดิมๆที่เคยมาเลยนะครับแต่ทีนี้น้ำมันลดลงไปเยอะมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าปลาจะไปรวมกันอยู่ตรงไหนนะผมเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่า ตัวแรกของปีเนี่ยจะเป็นยังไงนะผม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกัน ตียากนิดหน่อยนะผมหมาย สวะจะเยอะหน่อยนะครับ อุ้ย กัดดุมาก คุณนึกว่าไม่มีตัวทุกคน กัดแรงมากเลยนะครับ กัดไปแล้วครับ อืมโอ้โหชะโดป๊อก ไอ้ป๊อกนะครับผม ป๊อกหรือช่อนนะครับ น่าจะชะโดป๊อกของวัด กระโดดนะเมื่อกี้ ตัวแรกโอ้ยปลาช่อนนะครับ โอ้โหไซส์ สวยด้วยตัวนี้ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะครับผม ไม้เดียวโดนเลยครับหมายนี้ เพิ่งลงมา มาแล้วผมตัวแรกของปีนะครับ โอ้ยเปิดได้สวยนะผม <coughs> น่าจะมีเจ็ดแปดขีดได้อยู่นะครับผมตัวนี้ สวยๆเลยนะครับปุ๊บปุ๊บ ขออนุญาตวางนะครับผม พาแดม นี่นะครับผม ตัวแรกของปีนะครับผม สวยๆเลยนะครับ เหยื่อเนี่ยเป็น หนูยางของพิมพ์นะผม นึกว่าชะโดนะครับวัดมา โอเคผมเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ
โอเคครับผมก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับทริปวันนี้นะผมทริปแรกของปีเลยครับ ได้ปลาช่อนมาหนึ่งตัวนะครับผม เกือบไม่รอดเหมือนกันนะครับ เกือบจะแห้วแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะผมแล้วก็สวัสดีปีใหม่นานาทุกท่านนะครับผมสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคลิปนะผมไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะผมเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะผมสำหรับปีนี้ก็ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาผมสุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็เจอกันใหม่ทริปหน้าครับผมขอบคุณมากครับ